สวัสดีครับพี่น้องมาหาอยู่หากินมื้อนี้มาหากินความเขต ร้อยเอ็ดเพชรสยาม ตำบลคีเล็ก อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คาตะตึกแหบ่มีเวลาไทย มาเบิงเซียนนะครับเพิ่นว่านแห อันนี้ของผมนะครับเนี่ยปลาขาวจีน ปลาขาวจีนได้หลายเป็นปลาขาวจีนว่านบาทแรก ถือ มีแต่ปลาขาวจีนอ้อยต้อย เพิ่นขายอยู่นี่3 โล 100 4 โล 100อันนี้สิเอาเมื่อบ้านมึงครับปลาขาวจีนมึงเปียง ตัวละประมาณโลนี่แหละ นะครับ ประมาณอยู่แต่ว่าเป็นปลาขาวจีนนะครับ อันนี้หนองเพิ่น ก็อยู่รอหมู่บ้านติดทางดำ เส้นนี้เส้นไป อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้มาหากินบัตร200 บาท อันผู้เพิ่นอยู่แพ้นี่400 บาท นะครับ เฮ็ดหยังกินดีค่อยสิแซ่บปลานิ้นก็ได้แน่อยู่มันหังบ่หลายเพิ่นว่าปลามันนอกน้ำตายพะนะ นอกน้ำตายว่าบ่กี่มื้อ ฝนตกมานะครับเบิ่งเปียง ได้ก็สิประมาณ10 กว่าโลนี่แหละนะครับ10 กว่าโลนะครับปลาขาวจีน ผู้เพิ่นเฮ็ดกินเป็นเพิ่นก็ว่าลาบ นะครับ ลาบแล้วก็อาจจะเป็นลาบดิบ ถ้าบ่ย่านพยาธินะครับ เฮ็ดฟักสมผู้เพิ่นฟักสมเป็นก็ขายได้หลายบาทเติบแต่ว่าอยู่นี่เพิ่น3 โล 100 4 โล 100นะครับเพิ่นเพียงปลาขาวจีนนะครับ อันนี้เพิ่นสิว่านแห ให้เบิ่ง นะครับ อันนี้เพิ่นว่าเซียนป่านินนะเซียนป่านิน อันนี้ก็เพิ่น ได้ปลานินอันนี้ก็เป็นปลาขาวจีนคือกัน เพียงครับโอ้ได้หลายเติบอยู่นะครับ โอ้ยว่าแม่นสีว่านไม่เป็นนั่งเจาะบัดนึงบัดเนี่ยบ่ได้ว่านซ้ำนั่งจอบ ครับ น้องเพิ่นเอาเบิ้งครับเพิ่นสีว่านให้เบิ้ง กระเทินได้ สิได้ถ่ายคลิปเรากะว่านให้เบิ้งเนี่ยเอา1 2 3จวดโอ้แห12 ศอก แตกได้งานหนึ่งครับแตกงานหนึ่ง แตกงานหนึ่งอันนี้ก็สิเอาคือกันบัดเนี่ย แหไม้แหปลานิน นะครับอันนี้เพิ่นว่านแหขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อสิไปลงคลิป ตอนนี้ คนติดตามบ่ทันหลายดอกฝากกดติดตามเนี่ยเด้อ <laughs> มักมวน ถ่ายลงไปนะครับ บ่ตัดบ่ต่อดอกนะครับบ่ตัดบ่ต่อ บ่ตัดต่อดอก ตัดต่อบ่เป็นครับเว้ากับบ่เก่งแต่ว่าอยากถ่ายลง อันนี้ลงแล้วครับจวดนะครับเนี่ย แหเพิ่นว่าแหด่างนี่หมานปลานินแม่นอีหลีแล้วครับขึ้นแตาปลานินอ้อยต้อย นะครับ เอาเพิ่นสิห้าวให้เบิ่งจักบาทก็สิพาพี่น้องเมียบ้านดอก นะครับเพิ่นบ่อยู่ ปลามันนอกน้ำนะครับกิน มื้อเช้ายางลงมานี่กินเหม็นขับหนองอยู่ ปลามันนอกน้ำพะนะเพิ่นว่าปลาหลายอยู่ไทบ้านเพิ่นว่าแต่ว่ามันนอกน้ำ หนองก็ใหญ่พอสมควรน่าจะบ่ต่ำกว่า10ไร่ นะครับ หาปลาเพิ่นได้ไปกินได้ไปขาย อันนี้สิแซ่ไว้คือสิห้าวครับเนี่ย แซ่หัวจะแซ่โดนไหล ห้าวให้เบิ่งในเปียง ก็เทียดถือแห <laughs> ปลาบางเทื่อมันสิเข้าฟังนะครับพวกปลานิ้นปลาหยังนะครับผู้ใดใจเย็น ถ้าบ่ว่าย่านคำบ้าน ก็ ว่านเป็นไปอาทิตย์พอได้กินอยู่ดอกนะครับ เอาเพิ่นสิห้าว ห้าวขึ้นโชว์นะครับ ทั้งพุ่นนะครับ
มันเดือไป สักตัวกันเถอะ
เรื่องเพียงครับทั้งพุ่นเพิ่นก็ห้าวอยู่ นะครับอันนั้นแพ้เอาอันนี้แล้วครับเนี่ยเอาว่านจวด โอ้แตกดีครับเป็นรูปหัวใจ รูปหัวใจนะครับ เอาฟังนี่ก็สิห้าวมันก็ต้องมีจากผืนละถือแท้ๆละเอาคิดว่าเอา 3-4 ผืนเนี่ยเอา จะได้ให้พี่น้องเบิ้งบ่ครับถ้าให้พี่น้องเบิ้งแสดงว่าช่องผมสิดวงดีอยู่มั้งเนี่ย <laughs> ห้าวมาห้าวมา อันใส่ถุงปลาครับ ถุงปลาพี่อยู่ใส่ครับอยู่พุ่นบ่ โอ้อยู่พุ่นอ๋อที่ผมไทยมาเมื่อกี้นะครับ
เงียบเลยล่ะ
เอาเงียบแท้เฮ้ยโอ้ย
โจ้กล้องเครื่องใหม่เงียบ
โซกองแน่ครับกินดังแน่กับบ่ได้ ฮะปลาหยังติ เอามีปลา <laughs> บ่ตกใจเบิดเลย เอาบ่ไปหยังครับบ่ไปหยัง อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศสุดดอกครับเพิ่นหาปูหาปลา บางคนเพิ่นก็มาตั้งบ้านตั้งเมืองครับผมก็มาจากสารคามพุ่นล่ะครับ เอาแม่นป่าบ่บ่แม่น
ปลานิดหน่อย
ปลานิดหน่อยบ่เอา ครับนะแม่นะครับถึกแล้ว
หมานปลานิดนี่ลีว่ะนิดหน่อย
หมานปลานิน
ตกแล้ว
เอาไปซ้ำโอ้ย
โอ้มันแหใหญ่
แหนั่น
ไม่เอาดอกปลาหน่อย
นะครับครับ อันนี้ละมาให้เบิ่งบรรยากาศครับว่าสิถ่ายตอนเพิ่นว่านล่ะย่านมันบ่มีคนถ่ายให้นะครับ เจ้าของก็มาหาปูหาปลากันเพิ่นนะครับได้ปลาขาวจินนั่นละ ครับผู้ใดอยากได้ก็ โทรมาได้ครับ <laughs> แชทมาถามก็ได้ <laughs> นะครับ เอาเบิ้งอ้ายเพิ่นรุ่นน้ำเพิ่นเมื่อกี้แตกรูปหัวใจ จะได้ปลาบ่ เนี่ยครับอันนี้บัตรเพิ่นขายแพ้400 บาท ฟัง200 บาท กำลังสาวแหอยู่ ดึงมาอยู่ อัน น้ำมันขึ้นมันท่วมหญ้าหวายหากหญ้าหวายมันหลาย นะครับของดีหยังแหบางหนึ่งผมของไม้ในน้ำน้ำลึก3 เมตรมุดน้ำเกือบตายเอ้าอีหลีวะครับเนี่ย โอ้ได้ปลานิลตัวหนึ่งอยู่ ผมดวงดีอยู่ เอาแหหมันแหหมันนะครับ ห่วยปลากระเดือดตัวเนี่ยปลาสลิด เอาครับมัน ผู้ใดอยากได้ปลากระ แชทมาถามนะครับเด้อ <laughs> ส่วนได้ตอบกระสิ ได้ตักแห่งเอาละครับ นะครับอันเนี้ย ปลาขาวจีนหมานอยู่ครับมันเนี่ยบัตร200บัตรฟังครับ บ่ได้ลงแพ้นะครับหมานอยู่หมานอยู่ครับหากินหมานอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ